ส่วนพวกอิสราเอลถ้าเขาไม่ดึงดันอยู่ในความไม่เชื่อเขาก็ถูกต่อเข้าไปใหม่ หมายความว่าถ้าอิสราเอลไม่เชื่อจะถูกต่อเข้าไปกับต้นมะกอกใหม่นะคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงสามารถที่จะต่อเข้าไปอีกได้เพราะว่าถ้าพระเจ้าทรงตัดท่านออกจากต้นมะกอกป่าซึ่งเป็นต้นไม้ป่าตามธรรมชาติและทรงนำมาต่อกับมะกอกพันธุ์ดีซึ่งผิดธรรมชาติของมันแล้วการที่จะเอากิ่งนั้นซึ่งเป็นกิ่งเดิมมาต่อเข้ากับต้นของมันเองก็จะง่ายยิ่งสักเท่าไหร่ เคยเรียนเรื่องปักชำกิ่งชำไหม เราสามารถตัดกิ่งจากพันหนึ่ง แล้วมาต่อทาบอีกกิ่งหนึ่งได้แล้วมันก็จะเกิดดอกออกผลได้เช่นเดียวกันพระเจ้าตัดเราออกมาจาก ครอบครัวที่ไม่ได้เชื่อในพระคริสต์แล้วมาต่อเป็นกิ่งเป็นกิ่งมะกอกป่ามาต่อกับกิ่งมะกอกเทศมีรากเดียวกันก็คือรากของอับราฮัม เราเป็นกายเดียวกับอิสราเอล มีวิญญาณเดียวกับอิสราเอลได้แล้วถ้าวันหนึ่งพระเจ้าจะนำอิสราเอลที่ถูกตัดออกไปแล้วอะที่เขามีเชื้อมะกอกพันธุ์ดีอยู่แล้วกลับมาต่อต่อได้ไหม ได้ ในโรมบทที่สิบเอ็ดวรรคที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าเกรงว่าท่านจะอวดรู้จึงอยากให้ท่านเข้าใจข้อความอันล้ำลึกนี้ คือส่วนหนึ่งของชนชาติอิสราเอลมีใจแข็งกระด้างไปจนกระทั่งพวกต่างชาติได้เข้ามาครบจำนวน และเมื่อเป็นดังนั้นอิสราเอลทั้งชาติก็จะได้รับความรอด ตามที่มีเขียนในพระคัมภีร์ว่าพระผู้ช่วยกู้ชีวิตจะเสด็จมาจากซิโยนและทรงกำจัด อาธรรมให้สูญสิ้นไปจากยาโคบและนี่แหละจะเป็นพันธสัญญาของเรากับพวกเขาเมื่อเรายกโทษบาปของเขา เห็นไหมคะว่าเราอย่าอวดรู้ว่าพระเจ้าตัดอิสราเอลออกแล้วเราอย่าอวดรู้ว่าอิสราเอลไม่เชื่อพระเยซู เขาจะไม่ได้เข้ามาต่อเป็นกิ่งมะกอกพันธุ์ดี เพราะว่าอาจารย์เปาโลได้รับความล้ำลึกนี้ว่าการที่คนต่างชาติรอดครบจำนวนข่าวประเสริฐไปประกาศไปสุดปลายแผ่นดินโลกนาทีสุดท้ายคนอิสราเอลจะเชื่อและได้รับความรอด เอเมน